พี่น้องครับอีกคลิปของวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 ผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ใหญ่ในฐานะที่คนที่ เสียสละมามากมาย ว่า มีเหตุ และอะไรดลใจให้พี่ใหญ่มา ทำไฟที่สุสานและก็หลาย ๆ อย่าง มีเหตุอะไรที่ทุ่มเทกับสุสานแห่งนี้ครับพี่ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ เหตุผลก็คือ ใน หนึ่งความประหยัด สองเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนรุ่นหลัง
ครับ
ว่าแบตเตอรี่เก่าๆเนี่ยเราสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ครับ
เช่นว่าพรุ่งนี้จะติดไฟเพิ่มในศาลานี่อีก2ดวงแล้วไฟ หลวงไม่ต้องใช้เลยไฟฟ้าไม่ต้องใช้เลยนะครับ สว่างเพียงพอ ในทางการทำกิจกรรม เราจะเพิ่มทาง ด้านหน้าแล้วก็เจ้าแม่ทับทิมก็ได้เตรียมไฟไปแล้ว ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ผมมา5ลูกแล้วยังไม่พอ เพราะมันต้องใช้กับปั๊มน้ำ4ลูกแล้ว ปั๊มน้ำ2ตัวนี้ก็คือ รดน้ำต้นไม้โดยใช้ แบตเตอรี่กับแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าไป แล้วก็ตรงเจ้าแม่กวนอิม เราก็จะมีสปอตไลท์ส่อง ให้สว่างทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ และอนาคตถ้าแบตเตอรี่มาเยอะๆไม่ว่าปั๊มน้ำหรือ บ่อบาดาล เราก็จะยิงไฟเข้าไปเลยโดยไม่ต้องเสียค่าไฟไอ้ตรงนี้ทำได้ แต่ขอให้มีแบตเตอรี่ก่อน นะครับ ก็ เชิญชวนพี่น้อง แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนจากรถยนต์มาไม่ใช้ ก็บริจาคมาส่งมาที่สุสานเลยนะครับ ที่เดียวเลย
ครับ
โดยก็ให้ที่อยู่ของคุณอรพินไว้ให้มาส่งที่สุสานแล้วเดี๋ยวเราจะนับจำนวนแล้วก็พร้อม รายชื่อใครบริจาค มาบ้าง ยิ่งเยอะยิ่งดีครับถ้ายิ่งเยอะยิ่งดี อยากให้สุสานแห่งแรก ที่มีแสงสว่างทั้งคืน พูดง่ายๆก็ กลางคืนก็เหมือนกลางวันนะตรงนั้นเราทำได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับพี่น้อง
บริจาคมารับไม่อั้นครับ
ครับพี่น้องเราช่วยกันสนับสนุนเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ไม่ใช้แล้วส่งมาได้เลยนะครับเอาพี่มานพในฐานะที่
ครับ
เป็นที่ปรึกษาของสมาคมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ ก็ผมก็วันนี้มาให้กำลังใจอาจารย์ใหญ่ ซึ่งนำ ระบบ แผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งที่สุสานแห่งนี้ ทำให้สุสานแห่งนี้สว่างไสว ไปด้วยแสงไฟและประหยัดไฟฟ้าค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนนี้ประหยัดได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นนี่เราร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ มาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยในการที่เรียกว่า เห็นด้วยกับการที่เดินแผงโซลาร์เซลล์ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงทำความดี แล้วก็ทำประโยชน์ให้แก่สังคม ขอบคุณมากครับ
อ้าวพี่มานพเสร็จอ้าวพี่ใหญ่เรียบร้อย พี่เบาครับโอ้พี่เบารูปหล่อประจำเลยครับ พี่เบาเอาหน่อย
ครับผมครับผมครับ สวัสดีครับ ผม ในฐานะกรรมการของสุสานและเป็นคนพื้นที่ ถ้ามีเกี่ยวกับทางสุสานเนี่ย ผมก็ ต้องช่วยเหลือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ใหญ่เขามาจาก ผมก็ต้องมาดูแลมา take care อะไรทำนองนี้แหละครับ ก็ ในฐานะคนดูแล มีอะไรขาดตกบกพร่องผมก็
เดี๋ยวต่อ สว่างเท่ากันเลยเดียว
ยินดีช่วยทางสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม
ไม่รู้ว่า
เหมือนอย่างที่
มีไอ้จอยมาทำให้ได้บอกแรงมันเสีย
นายก Toy บอกคนเรามาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่า <laughs> เราก็ต้องทำแบบว่าก่อนที่เราจะไม่มีชีวิตอยู่ เราก็ทำไว้ให้ลูกหลาน บักโหทุกคนได้ดู ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมครับ สวัสดีครับ
โอเค
ครับผม
ยังไงคลิปนี้ ก็ขออนุญาตขอบคุณพี่เบาพี่ใหญ่พี่มานพที่เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้ผมเห็นพี่น้องสังเกตฉากหลังไหมครับ องค์พระพุทธชินราชนี่โอ้โห โดดเด่นและดูขลังมากเลย ยังไง Toy Kuwan ขออนุญาต bye bye ทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่เบาสวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ พี่มานพสวัสดีครับ